สวัสดีครับทุกคนอยู่ใน Roblox วันนี้ไม่รู้ map นี้มันชื่ออะไรนะ map ไถนา นี่รถไถนาเราเอง <laughs> โคตรจะ กากเลยว่ะ ทำไมเสียงเพลงมันดังจังวะ เออดี ซื้อ2ถังผู้ชม ถังน้ำมันโอเค ถูก แต่เวลาไถนาไถนาดู ไถนาไถนาไถนาผู้ชม ไถนาเว้ย ความเร็วความเร็วไถนาครับผู้ชมไถนา เศรษฐกิจไถนาเว้ยผู้ชมวันนี้ ไม่น้ำมันหมดเร็วโด ตัด <laughs> มีล้อมีหมอม ใช่ร้านช็อป ผมว่าอันนี้ต้องซื้อหน่อยสัก4บล็อก โอเค เพราะว่าผมต้องขยายนี่น่าต้องไปฟาร์มอีกหน่อย ไป ฟาร์มเร็วได้ไหมรถ ไม่ได้ แล้วทำไมน้ำมันมันหมดเร็วจังวะ <laughs> เครื่องตัดหญ้านี่กินแดกว่ะ ที่เดิมครับ ตัดหญ้าได้สักนิดได้อย่างดี ลบยังไงอ่ะ มันลบยังไงอ่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยว ล้อเอาออก นี่ สร้างเข้าให้สร้างเข้าให้สร้างเข้าให้ โอ้4บล็อกไม่พอเหรอ ต้อง6บล็อกเลยเหรออีก2บล็อกพี่ คุณลุง ไม่ใช่พ่อค้าจากปลูกผัก ซื้อน้ำมันมาอีกผู้ชมน้ำมันวันนี้เราเน้นน้ำมัน โอเคน้ำมันอยู่ตรงนี้ครับปึ๊บโอเค ไป let's go ลุย นี่ความเร็วความเร็วบูนทำไมน้ำมันมันลดแดกจังวะ นี่เพิ่งมาอัพจีเลยนะเนี่ย ไปขึ้นไปไกลขึ้นหรือเปล่าเนี่ย กี้เราไปได้200ใช่ไหมโอเคไปไกลขึ้นไปไกลขึ้น ได้300ไหมได้300ได้300ครับได้300ครับ ทำไมไปได้300ไม่ได้66บาทวะ ไม่คุ้มค่าเลยดีวะ ซื้อน้ำมัน ปั๊บโอเคจากนั้นเอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดผิด ไป let's go ลุย ไปได้300 เมตรกี้ข้างหน้านี้น่าจะไปไม่ได้เยอะมาก เอ้ยทำไมน้ำมันมันลดเร็วจังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าไม่ถึง300 เมตรกี้ โอเค ถึง300เท่าไหร่400ถึงไหม400ถึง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 เย้ ยอม เอื้อ นะอะไรอ่ะอ๋อ restock โอเค เอื้อ โอเคซื้อน้ำมันหนึ่งถังได้ครับถังใหญ่ โอ้มีน้ำมันว่ะ เดี๋ยวเครื่องตัดหญ้าแบบอ๋อนี่อยู่นี่ อันนี้คืออ๋อเครื่องตัดหญ้าผมคิดว่าน้ำมัน ดูไม่ออก โอเคน้ำมันเยอะมากผู้ชมน้ำมันโคตรจะเยอะ ก็ยังแดกเหมือนเดิม โอเค400เมตรแล้วชมถึง500เมตรไหมผู้ชมถึงไหมถึงผมว่าถึง500เมตรถึงก็ได้เงินโคตรจะน้อยเลยกิม เฮ้ยข้าวโพดเหรอ โอ้ตัดหญ้าได้ถึงตรงนี้ครับ578กิโลเมตรเอื้อแตกเข้าให้ ซื้อน้ำมันอีกน้ำมันรัวๆมันนี่เน้นน้ำมันเว้ย เอา น้ำมันน้ำมันนี่บอกแล้วเราจะเน้นน้ำมันเว้ย ข้างหน้าไม่แตะอะไรทั้งนั้น นี่ น้ำมันน้ำมันโอ้ทำไมมันแดกจังอ่ะว่าชมดูน้ำมันดิ แดกมากแดกสุดๆมันไม่ได้ช่วยเลยน้ำมันอ่ะ โอเคไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นข้าวโพดรอบนี้ เอา what the heck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจีอะไรอาจีอะไรอาจีอะไรก็ชม อาจีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องซื้อเครื่องตัดหญ้ามาฝังตรงนั้นเหรอ ผมว่ามันต้องตัดขึ้นนิดหนึ่งอ่ะ โอเคน่าจะไหวมั้ง นี่ตัดเพิ่มขึ้นนิดนึง ไป เร็วขึ้น นี่เร็วขึ้นมั้งไหม ผู้ชมผมว่ามันแดกน้ำมันเยอะขึ้นว่ะ แล้วทำไมทางมัน ไกลขึ้นกี้แดนนี้มัน500เองนะผู้ชม ผมว่ามันรู้สึกมันไกลขึ้นไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่ผมผ่านยังไงอะ ผู้ชมบอกผมหน่อยไอ้นี่มันผ่านยังไงไอ้ข้าวโพดที่ฝังหน้าทางผม มันต้องใช้อะไรอะ เครื่องตัดหญ้าใหม่เหรอ500ตาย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  โอ้ช้าขึ้นแล้ว ช้าแล้วครับช้าแล้ว ช้าแล้วได้แค่ครึ่งกิโลเมตร เดี๋ยวมันติดล้อ มันเกี่ยวไหมเนี่ย อ๋อที่มันติดมันตัดหญ้าได้สี่แห่งอ๋อไม่ใช่กิโลเมตรโอเค โอ้ช้าไปเต่าขนาดนี้ ให้ผม นั่งรอดีกว่าไปต้มมาม่าเด็กดีกว่าแบบนี้จะไปถึงนู้นๆได้ครับผู้ชม รอไปผู้ชม 22โอเค ตัดหญ้าเยอะจริงเว้ยผู้ชมแต่มันช้า <laughs> ช้าไม่ไหวแล้วเว้ย ผมว่ามันติดเว้ยมันติด2ล้อนี่แน่เลย ก็ผมลองเอาไปตัดข้างหน้าดีเดี๋ยวผมคิดเลยแผนออกแล้ว นี่ กับนี่เอานั้นไปดันกับข้างหน้าเลย มีน้ำมัน พี่เอาน้ำมันมา1ถัง โอ้ย ที่วางถังน้ำมันเริ่มจะ แน่นมาก นี่ไงผมว่าแล้วมันติดล้อจริงด้วย ช่วยตัดไอ้ข้างบนนี่ไม่ได้ช่วยตัดเลย <laughs> มันช่วยแบกมากกว่า โอเคตัดหญ้าไปแล้วมานั้น มัน500ใช่ไหมตัดหญ้าไปถึงโน่นโอเค500แล้วโอ้ชมตรงนี้มันเอายังไงอ่ะ ไอ้นี่มัน งงมากเลยนี่ ไอ้นี่แหละนี่เนี่ย ว่าชม ผมต้องแก้นั่นยังไงวะ หรือมันต้องซื้อมันต้องซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่ มันน่าจะมานั้นเนี่ย เพราะผมไม่มีปัญญานะนั่นหรอก ซื้อน้ำมันอีก ผมบอกก่อนน้ำมันบ้านเรารวยมากครับผู้ชม นี่ เอาดิ ปึ๊บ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 กินยาเข้าไปกินยาเข้าไป เนี่ยไอ้ตรงนี้อีกแล้วชมตรงนี้ผมตายมากี่รอบแล้ว <laughs> ตรงนี้เหมือนเดิมเลย ผมต้องแก้ยังไงอ่ะ หรือต้องแก้แบบเอาให้มันใหญ่ขึ้นเหรอ ถูกก็เปล่า ไม่รู้ ซื้อไปสัก4บล็อกก่อน สำรอง ทำไมเพื่อน ดูทำไมอ่ะ หรือสร้างไม่เป็น ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ถังน้ำมันขอย้ายนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไป นี่ยำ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 ได้กินเข้าไปยำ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  มันได้เยอะขึ้นมั้งไหมเนี่ยเงิน เหมือนสภาพเงินเหมือนมันไม่ได้เยอะขึ้นเลยอะ เงินเหมือนแม่งหายากกว่าเกมนี้ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไม่ผ่านนะเป็นอะไรอ่ะ โอเคผู้ชมหมดเวลาอ่านแล้วผู้ชมก็รู้ไอ้ข้าวโพดนั่นมันผ่านยังไงช่วยบอกผมด้วยผมไม่รู้ว่ามัน <laughs> ผมชนมันมาหลายทีแล้วนะ มันยังไม่ผ่านเลยโอเคผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยแล้วก่อนบ๊ายบาย ขอถ่ายรูปรถนี้หน่อยโอเค